ทำต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ไม่ผิดต้นไม้ทำถูกแล้วต้นไม้ช่วยชีวิตพวกเราด้วยถ้ามันไม่ทำอ่ะพี่ก็ใหญ่ก็อาจจะตายสักคนหนึ่งวันนั้น
อืม ใช่ ไปคือสิ่งที่ต้องทำจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่อยากจะทำแต่มันต้องจำเป็นต้องทำพี่พี่เดี๋ยวช่วยทำบุญให้พ่อเพราะว่าให้พ่อรับรู้ว่าเราต้องทำอะไรจริงๆใช่แม่ก็ให้กิน
แล้วก็ช่วยเหลือที่บ้านด้วย จนน้องเก็บตังค์ได้ซื้อรองเท้าสตั๊ดที่อยากได้รองเท้าในฝัน
มีมีแบบว่าสะสมอมน้อยไปออมน้อยไปเรื่อยๆนะ
ต้องบอกว่า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเราสามคนนะครับช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนวันนี้พี่ครับอย่างที่บอกฮะถ้าใครดูคลิปพี่แฝดก็จะเห็นว่าเราทำการปลิดชีพก็คือน้องทำให้ตัวเองแต่น้องกลับมารู้สึกผิดที่หลัง
พ่อเลี้ยง เพราะถ้าไม่ทำมันก็ตายเหมือนกันมันก็แย่เหมือนกันนะเราอาจจะต้องมีคนตายก็ได้สามคนที่ไปด้วยกัน
บนหน้าผาของนั้นเราไม่มีเวลาคิดทุกคนนะอย่างเดียวคือต้องทำคือต้องทำสิ่งที่ควรจะทำตอนนั้นน้องต้นไม้ก็ทำการสังหารปลิดชีพ
พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงตัวเองจนสิ้นลมนะทุกคนดูต้นไม้ดิผมจะมานั่งคุยกับพี่วันนี้แล้วก็
น้องก็แบบรู้สึกผิดแล้วก็เครียดที่ทำไป
เรามาจะหาวิธีแก้ไขใช่น้องรู้สึกผิดทุกคนผมก็อยากจะให้พี่ซีรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ตั้งใจจะทำเลยทุกคนนะเราไม่อยากให้มันเกิดทุกคน
น้องน้อง
ตอนนั้นพี่มันต้องทำต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ไม่ผิดต้นไม้ทำถูกแล้วต้นไม้ช่วยชีวิตพวกเราด้วยถ้ามันไม่ทำอ่ะพี่ก็ใหญ่ก็อาจจะตายสักคนหนึ่งวันนั้นเพราะว่ามันแรงเยอะมากพี่ไม่ใช่พ่อเลี้ยงต้นไม้แล้วโดนสมิงครอบงำทั้งร่างกายแล้วทั้งตัวแล้วไม่ไรไม่ไร
อืม ใช่ ใช่ มันเหมือนเขาแบบเอาร่างพ่อต้นไม้มาใช้อะทุกคนแล้วก็มันในในตอนแบบยังเจ็บขาอยู่อะแล้วก็เหมือนรู้ว่าเป็นพ่อต้นไม้ก็เลยปรีมาหาต้นไม้ก่อนเลยจะทำร้ายจะจับเราเป็นทาสจะทำเราเป็นบริวารจะกินเรา
ตอนเนี้ย มันเหลือไอ้สมิงตัวนึงใช่ไหมสมิงชุดขาวเพราะว่าเราปิดชีพหนึ่งตัวแล้วเหลือหัวหน้าอีกตัวนึงที่ยังลอยนวลอยู่
วันนี้เรามานั่งคุยกันทุกคนเพื่อจะปลอบใจต้นไม้กันแล้วก็ใจพี่ เอฟ ซี ทุกคนให้กำลังใจต้นไม้ทีเพราะว่าตอนนี้น้องได้สูญเสียคนที่เป็นคนคนหนึ่งเหมือนพ่อคนหนึ่งไปแบบไม่มีหวนกลับมาทุกคนนะก็เราสองคนก็เสียใจไม่ให้น้อยทุกคนก็เมื่อคืนก็ปลอบใจน้องตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องวันนั้นกลับมาถึงบ้านน้องก็พร่ำเพ้อพูดถึงพ่อพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาใช่
ร้องไห้ตลอดเลยที่ทำลงไป
ร้องไห้ร้องไห้จนเรา
แล้วก็โกรธแค้นไอ้พวกสมิงมากบอกกับผมก็อยากว่าให้ออกจากบ้านไปช่วยเขาตามหาสมิงทีไปล่าสมิงกับเขาที
น้องไม่อยากจะอยู่ตอนนี้น้องจะกลับไปอยากไปตามล่ามาให้ได้เอาคืนให้พ่อให้ได้พี่แต่เราพยายามห้ามน้องไว้ก่อนว่าจะไปเดี๋ยวเราวางดูแผนวางแผนดีก่อนค่อยไปเรายังไม่รู้มันอยู่ไหนตอนนี้ถึงเราไปตอนนี้เราก็อาจจะเสียแรงเปล่าอาจจะเสียเราเปล่ามีอะไรกินมาบ้างนะเรานั่งคุยนั่งกินเยอะ ทุกคนครับ อย่างที่บอกครับไม่มีใครอยากให้เกิดการสูญเสียแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่สามารถห้ามได้แล้ว แล้วตอนที่เกิดขึ้นเราก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกคน
ไม่ซื้อแล้วอีเมลซื้อมาแล้ว
อืม ไปแล้วไหมอยู่อยู่พี่นะเดี๋ยวพี่ช่วยกันจัดการ น้องก็ยังไม่กล้าจะสู้หน้าทุกคนนะแบบรู้สึกผิดที่ทำไป น้องคิดตัวเองผิดไงแต่จริงๆไม่ใช่ทุกคนมันเกิดจากการที่เราต้องทำเหตุจำเป็นจริงๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปซื้อของกินมา
กินอะไรกินอะไรประมาณกินอะไร
ซื้อขนมมาซื้อน้ำขนมมากินกับน้องแล้ว หรือต้มมากินก็พอมีมาตู้เย็นตู้กับข้าวไหมเหรอ
หืม
ต้มมากินกันที่บ้านแหละต้มน้ำ คือตอนนี้น้องก็ไม่หิวข้าวน้องบอกว่าไม่หิวข้าวที่เรามีข้าวแต่น้องบอกน้องไม่หิว เราก็โอเคมีแกงจืดด้วยไหมเหรอ
ไม่อันนี้เดี๋ยวต้นไม้กิน
เออน้องบอกไม่หิวข้าวเดี๋ยวต้มอะไรที่กินง่ายก่อน คลิปนี้ผมก็ไม่ได้คิดไม่ได้เข้าปงเข้าป่านะคนนะวันนี้คือจะนั่งปลอบใจน้องทั้งวันเลยจะอยู่เป็นเพื่อนน้อง
ให้น้องมันสบายใจก่อน
คือน้องรู้สึกผิดมากๆที่ทำลงไปพี่แต่ผมพยายาม พูดทุกทุกทุกอย่างแล้วว่าพูดให้น้องเข้าใจสิ่งที่ทำไปคือสิ่งที่ต้องทำจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่อยากจะทำแต่มันต้องจำเป็นต้องทำพี่พี่ ต้นไม้ ไม่ต้องเครียดสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันผ่านไปแล้ว พี่เข้าใจความรู้สึกมันมันแย่มากๆ แต่มันผ่านไปต้นไม้ น้องเครียดมากตอนที่น้องลงมือลงไปก็คือตอนที่ทำลงไปคือต้องทำจริงๆนะแต่น้องกลับมาเครียดที่หลัง แบบน้องบอกไม่น่าทำลงไปเลยน่าจะหาวิธีแก้ไขน่าจะหาแก้ไขอย่างอื่นก่อนนะช่วยเหลือก่อน แต่ชั่วโมงนั้นทุกคนมันเป็นนาทีเป็นนาทีตาย ถ้าเราไม่ทำถ้าน้องไม่ทำ เราสามคนหนึ่งคนต้องโดนแน่ๆแหละ ไม่สาหัสก็ตาย
ไม่เหลือแน่
อืม
ไม่ต้องเป้แน่
เอาต้นไม้ พี่ฝากให้พี่กำลังใจต้นไม้ทีคนนะที่มันปลอบใจต้นไม้ทีให้น้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมไวๆ อ่า ไม่ดีขึ้น คิดถึงพ่อไหม อืม น้องสูญเสียทุกอย่างนะ พ่อแม่ ญาติพี่น้องก็ไม่เหลือแล้ว นี่มาเสียพ่อเลี้ยงอีกคนหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมได้พาน้องมาระบายนะ ผมได้มานั่งระบายพี่ เอฟ ซี ฟังกลัวพี่ เอฟ ซี เข้าใจผิดว่าน้องเป็นคนไม่ดีว่าน้องเป็นคนทำพ่อตัวเองพ่อเลี้ยงตัวเอง มานั่งคุยกันมานั่งให้เข้าใจ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เลย แต่ทุกคน เราจะไม่ยอมจบแค่นี้นะ มันต้องมีวันที่พาน้องไปเอาคืนให้ได้ต้นไม้อะไรพี่พาไปเอาคืนต้นไม้เล็กเล็กทิชชู่ไหมเล็กทิชชู่ไหมหน่อยทิชชู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าเช็ดน้ำตาเลย
นั่งเครียดทำไมไม่เครียด
ใช่ไหมน้ำตาไหมใส่ขี้มูกด้วยอ่ะใส่ขี้มูกด้วยน้ำตาด้วยพี่ครับจริงๆไม่ได้มีการไม่ได้เป็นการประจานน้องหรือว่าเยาะเย้ยน้องเลยนะเราพยายามหาวิธีแก้ไขแล้วก็อยากให้พี่ เอฟ ซี ให้กำลังใจน้องทีน้องได้มีแรงฮึบต่อก็จะอ่านเมนต์พี่ๆคอมเมนต์บอกทีว่าน้องทำถูกแล้วน้องไม่ผิดน้องตัดสินใจถูกแล้วที่ทำงานลงไปนี่ถือว่าเป็นคลิปที่มาปรับความเข้าใจแล้วก็ให้น้องได้สบายใจว่าน้องไม่ได้ผิดที่พี่
รอก่อนนะต้นไม้อยู่นะ
ต้มน้ำยังทำไมพอมาคุยกับพี่มาเราจะเราจะไม่ร้องไห้แล้วละเราจะสู้ต่อไปร้องไห้ได้ร้องไห้ออกมาเต็มที่เลยระบายออกมาเต็มที่ทุกอย่างที่อึดอัดใจว่าพูดพูดออกมาให้พี่ เอฟ ซี ฟังด้วยนะให้พี่ฟังด้วยพูดออกมาเลยแล้วก็ระบายออกมาเต็มที่เลยพี่จะรับฟังทุกอย่างเอาไหมเดี๋ยวผมขอพักกล้องให้น้องได้เช็ดน้ำตาแล้วก็ผมจะให้น้องมาพูดคุยระบายสิ่งน้องอยากจะทำต่อไปทุกคนเดี๋ยวขอปิดกล้องนะทุกคนนะให้น้องได้ผ่อนคลายก่อนถ้าการที่เราตั้งกล้องจ่ออย่างนี้อาจจะทำน้องอึดอัดแล้วให้เราไม่อยากจะพูดอะไรเดี๋ยวผมจะให้โอกาสน้องได้คิดได้ร้องไห้เต็มที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวต่อไปอีกรอบมึงมาพูดกันเลยระบายออกมาว่าเราจะวางแผนยังไงจะจัดการกับพวกสมิงยังไงทุกคนไปโอเคทุกคนผมก็ให้น้องได้ร้องให้เต็มที่แล้วระบายที่แล้วแล้วผมจะถามความรู้สึกน้องนี้แล้วก็จะคุยกันว่าจะเอาไงต่อเล็กเสร็จยังก็เดี๋ยวก็กำลังเตรียมกับข้าวเตรียมข้าวกินเตรียมมาม่ากินเพราะน้องไม่อยากกินข้าวนะอ่ะต้นไม้พี่ร้องไห้แล้วนะมาต่อเรื่องพ่อ ค่อยๆคิดค่อยๆพูดออกมาไม่ต้องไม่ต้องกลัวเพราะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกตอนนี้ที่ทำไปคือสิ่งที่ควรจะทำที่ทำลงไปนะที่ผ่านมาให้ผ่านไป ยังไงต่อดีอะเรื่องพอที่เรา
มีต้นไม้ทำบุญให้พ่อ
อืมเดี๋ยวช่วยทำบุญให้พ่อเพราะว่า ให้พ่อรับรู้ว่าเรา ต้องทำอย่างนั้นจริงๆคือเราไม่ทำเป็นคนที่จัดการพ่อตัวเองไม่ได้ปิดชีพ พ่อเสียมาก่อนหน้านี้แล้ว สิ่งที่เราเจอไม่ใช่พ่อแล้วรู้เปล่า ไม่ใช่ร่างพ่อแล้วไม่ใช่วิญญาณพ่อแล้วเป็นวิญญาณ พวกสมิงที่มันใช้ร่างพ่อต้นไม้ในการ จัดการพวกเรา เดี๋ยวแล้วก็ช่วยทำบุญนะ ต้นไม้เข้าใจใช่ไหมต้นไม้ไม่ผิดใช่ป่ะเข้าใจยัง ขอกำลังใจ พี เอฟ ซี ก็ได้ พี เอฟ ซี ให้ให้กำลังใจต้นไม้ เข้าใจใช่ป่ะ อ่ะแล้วไงต่อ
ต้นไม้จะ ไปจัดการสมิงครับ
พูดดังๆหน่อย
ต้นไม้จะไปจัดการสมิงครับ
ต้นไม้บอกว่าจะไปจัดการสมิงให้ได้พี่นี่คือสิ่งที่น้องจะเป็นเป้าหมายน้องที่จะทำให้ได้นะ ที่จะจัดการเอาคืนให้พ่อให้พี่ ซึ่งผมอย่างที่ผมบอกอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จัดการสมิงเราต้องช่วยกัน
อะไรเดี๋ยวพี่เราอยากช่วยเต็มที่เลยเราจะให้ไอ้กิจอะ ทางรับแลช่วยด้วย
อีกแรงหนึ่งอืม
ช่วยกัน
ต่างคนต่างช่วยกันนะ ให้แบบทุกอย่างผ่านไป แล้วก็ต้องปิดชีพมันให้ได้ เราจะไม่ยอมให้พ่อต้นไม้ตายฟรีๆ เราจะไม่ยอมให้พ่อเลี้ยงต้นไม้ต้องเจ็บปวดทรมานคนเดียว โอเคไหมต้นไม้
ไม่ต้นไม้ต้องเจ็บทรมานแบบนี้ด้วย
คือน้องก็ยังแบบมีความมันนี้อยู่แต่ว่าน้องเริ่มแบบ เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ทำไปคือสิ่งที่ต้องทำ ถึงไม่อยากทำแต่มันต้องทำให้พี่ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันว่าจะเอาไงต่อกับ ไอ้ สมิงเพราะว่าถ้าเราไปตอนนี้เราก็เสียเปล่าเสียเสียเที่ยวเปล่าโอเคไหมต้นไม้ เดี๋ยวอีกหนึ่งทางคือพานหาเล็ก
อืม
เราต้องอาศัยพานหาและงานเนี่ยทุกคน ให้พรานหารเป็นคนที่จะ สอนวิชาเราในการล่าสมิงเพราะว่าเชื่อว่าพรานหารเป็นคนที่มีวิชาเกี่ยวกับพวกสมิงนะ
ใช่
เนี่ยพรานหารเป็นจิ๊กซอว์สำคัญละ
เก่งมากด้วยปัญหาเนี่ย
อืม
พาต้นไม้ไปเรียนรู้ด้วย
อ่าใช่
เฮ้ยลูกศิษย์ได้นะก่อนจะไปเมืองบาดาลนะให้เรียนรู้พันหารก่อน
ยังไม่กี่วันก็เปิดเทอมแล้วเนี่ย
ใช่หลังจากที่พวกอ่าสองอาทิตย์อย่างเงี้ยเราไปหาพันหารกัน
น้องบอกพรุ่งนี้มีเตะบอลนะไม่รู้กำลังใจเตะบอลอยู่ไหมนะ
ใช่กำลังใจหายหมดเลย
ไม่รู้จะไม่รู้จะไปเตะบอลไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องไม่ต้องฝืนไปนะพักผ่อนนะเตะบอลนะที่น้องจะมีแข่งบอลมีเพื่อนชวน
แต่ว่านานๆทีน้องต้องไปน้องไปเป็นตัวสำคัญในทีมด้วย กองหน้าด้วย
โอ้โหขาดไม่ได้เลย ไม่ใช่สำคัญไม่ใช่สำไม่ใช่สำรองคนนี้น้องก็สำคัญนะเพราะน้องไม่ใช่แบตเตอรี่ไม่ใช่ power bank เนี่ยตลกว่ะ
อะไร
นี่เอาให้น้องขำไงให้น้องเริ่มยิ้มไงไม่อยากให้น้องเครียดไง
ยิ้มเริ่มยิ้มแล้วเริ่มยิ้มแล้ว
เพราะผมไม่ใช่ power bank ครับไม่ใช่คนสำรองเป็นคนสำคัญนี่ใช่ป่ะเพราะผมเป็น
แต่กลัวพีเอฟซีเขาจะเขาจะเครียดแทน
Type C ไม่ใช่ Type E ไม่ใช่ Type B เป็น Type C ครับ
เดี๋ยวเราต้องตามล่าสมิงให้ได้ทุกคนนะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยพี่พี่คน เอฟ ซี ให้ยิ้ม
ที่ทำให้น้องต้นไม้เป็นแบบนี้ รู้สึกผิดที่ทำร้ายพ่อตัวเองจนเสียชีวิต
อืม แต่อย่างที่บอกฮะผมย้ำแล้วย้ำอีกว่าน้องไม่ผิดน้องไม่ผิดน้องทำไปเพราะว่าต้องทำ ถ้าชั่วโมงนั้นอะถ้าเป็นเราที่ทำแทนนะ
อืม <coughs> จังหวะนั้นคือถ้าไม่ทำเราก็ตายทุกคนทักคนต้องตายเพราะมันจะเหวี่ยงเราลงผา
มันเลือกไม่ได้ไงใช่
น้ำน้ำดื่มเลย
ถือว่าเป็นการตัดสินใจตัดสินใจที่ดีแล้วทุกคน นี่ถือว่าน้องเริ่มพูดเริ่มจาแปลว่าน้องก็เริ่มเข้าใจนะว่าสิ่งที่ผมสื่อถึงคืออะไร พี่พี เอฟ ซี ให้กำลังใจน้องน้องก็คงจะรู้สึกดีขึ้น ผมจะอ่านเมนให้น้องฟังสิ่งที่พี่พี เอฟ ซี ให้กำลังใจมา ต้นไม้ ทุกคนเข้าใจโอเคป่ะ ไม่ใช่เลิกร้องไห้อะ เช็ดน้ำมูกน้ำตาน้ำลายเช็ดหมดน้องหมดน้ำตาไม่ต้องร้องละ เดี๋ยวมาม่าสุกมานั่งกินมาม่ากันแล้วก็ให้พี่ เอฟ ซี ได้ ดูบรรยากาศนะตอนนี้เรานั่งกินมาม่ากับน้องต้นไม้กันโอเคไหมต้นไม้ เลิกร้องกันละ พวกพี่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็จะช่วยกัน จนวินาทีสุดท้ายก็ช่วยกันทุกคน จะไม่ไปไหนนะจะอยู่ช่วยต้นไม้แหละจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ไอ้น้ำเดือดอย่างวะเล็ก กูก็เริ่มหิวแล้ว
ให้น้องดูน้องทำ ไม่เป็นไรเดี๋ยว พวกเรา จะหาอะไรให้น้องทำให้ให้ให้ไม่เครียดแล้วก็อาจจะ ไปดูน้องเตะบอล
อ่าพรุ่งนี้ให้กำลังใจน้อง
นะ อืมให้มันใจน้องดูน้องเตะบอลแล้วก็ support น้องทุกๆทาง อาจจะ เอ้ยเดี๋ยว ตอนจะเปิดเทอมนะ ต้องซื้อรองเท้าใหม่ให้น้องนะ ผ้าใบใหม่ ชุดเรียนชุดใหม่อีก ต้องใช้
ก็ตัดให้พี่พี่ซีอยู่ดีน้องซื้อตัดเราให้น้องเก็บตังค์ซื้อเท้า
น้ำพักแรงนะ
ใช่แล้วพักกำลังตัวเอง แล้วป่ะเมื่อวานใส่ไปออเดิร์ฟว่าเปิดสนามมาแล้ว
นี่ทุกคนเรารีวิวให้พี่พีดูว่านี่คือ
นี่ความขยันของน้อง
รองเท้าที่น้องซื้อเอง กับมือเพราะว่าทำงานช่วยพ่อกับแม่ผม ทำงานแล้วก็ช่วยเหลือที่บ้านด้วย
ใช่แม่ก็ให้เงิน
จนน้องเก็บตังค์ได้ซื้อรองเท้าสตั๊ดที่อยากได้รองเท้าในฝัน
มีมีแบบว่าสะสมอมน้อยออมน้อยไปเรื่อยๆนะ
ใช่ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่รองเท้าที่แพงมากแต่ก็ไม่ถูกเหมือนกันน้องก็ถือว่าได้มีโอกาสใส่รองเท้าที่มีราคา น้องดีใจสุดๆเลยก็คือแบบ ภูมิใจที่ตัวเองทำได้แล้วก็ได้ใส่รองเท้าเหมือนเพื่อนๆเพราะว่าอายคนอื่นนะที่ไม่มีรองเท้าเหมือนคนอื่นในต้นไม้ให้พี่ถือถืออ่ะถือ เนี่ยเก่งนะน้องเก่งมากที่ทำงานส่งตัวเอง
น้องชอบนะชอบแบบรองเท้าสตั๊ดใส่ฟุตบอลน้องแบบ เรียนรู้ฟุตบอลจนตัวเอง เหมือนเล่นเก่งกับผมอยู่นะเริ่มเป็น
เป็นตัวสำคัญของทีมด้วยตอนนี้
ใช่เพราะว่าน้องไม่ใช่ power bank นะ
อะไร
ก็สำคัญไม่ใช่สำรองใช่ไหม
นะยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่แอบยิ้มแอบยิ้มแอบยิ้มทุกคนก็พยายามแบบ หามุกให้น้องเล่นตลกตลกให้น้องขำนะทุกคนนะ
พี่ฟิวจะเครียดเลยตอนนี้
อืมพอดูใกล้ๆนะสวยนะ ก็น้องค่อนข้างจะชอบมากนะในการ
เป็น ใครว่านักกีฬาโรงเรียนนะทุกคนนะ
นี่คือแรงบันดาลใจในการอยู่ของน้องอยู่ที่บ้านผมคือน้องทำเพื่อซื้อสิ่งของที่น้องชอบ
อืม
แล้วน้องเป็นความฝันน้องคือน้องอยากเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพนะ มิซูโน่นะทุกคน สวยสวยสวย สีดำ
ถ่ายสนุกไหมเมื่อวานอะ
ชอบไหมชอบไหมครับต้นไม้ชอบไหมครับ นะสวัสดีพี่ เอฟ ซี สักหน่อยนะบอลมาพี่ขอสวัสดีนะยังไม่สวัสดีเปิดคลิปมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สู้ๆครับ
สู้ครับ
ผมสู้ผมไหวครับเดี๋ยวผมจะตามแก้แค้นไอ้สมิงให้ได้ทุกคนช่วยน้องตามแก้แค้นไอ้สมิงให้ได้นะ
น่าจะรอมาม่าสุกแล้วมากินมาม่ากันทุกคน ทุกคนมาม่าก็สุกเรียบร้อยแล้วเราจะนั่งกินมาม่ากัน
ก็จะบอกว่า อย่าดราม่าเพราะว่าเราไม่หิวข้าว
น้องก็ไม่หิวด้วย
พวกเราก็เลยกินมาม่ากินกันข้าวก็มีแล้วเราไม่กินกัน
ก็ถือว่าวันนี้เราได้ให้น้องเนี่ยเข้าคุยแบบความเข้าใจนะให้พี่ทุกคนเข้าใจน้องด้วยทุกคนให้กำลังใจน้อง
อืม อยากให้น้องไม่รู้สึกอยากให้น้องแบบอย่าคิดว่าตัวเองผิด ต้องให้น้องแบบว่ารู้รู้สึกว่าตัวเองไม่ผิดเพราะว่า ตอนนี้น้องรู้สึกผิดอยู่ที่ทำลงไปแต่เราพยายามปลอบใจว่าน้องไม่ผิด น้องช่วยชีวิตเราไว้ถ้าน้องไม่ช่วยไม่ทำนะเราก็ตามเหมือนกัน ใช่ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตก เราต้องเข้มแข็งสู้ต่อไปต้นไม้
ใช่ป่ะเรียกป่ะ
พี่เอก
กินทำไมกิน คือที่ลองอ่ะเราต้องหกนะ
ดูอบอุ่นดีนะทุกคนนะได้กินมาม่าแบบ ถ้วยเดียวกันกินด้วยกัน
ถ้วยก็มีนะแต่ว่าไม่แยกกินนะกินด้วยกัน มันอร่อยกว่า แย่งกินอร่อยกว่ากินคนเดียว อืมชอบเลย เอาน้ำมา อืม อูมามิ
ให้บอกฮะ เราจะช่วยกัน จนกว่าจะเอาคืนให้น้องได้
น้องคงจะ แค้นมากๆเลยแค้นสมิง อ่ะใช่ยามาไข่
อร่อยนะเลยนะ ดูแบบ
น้ำ
แรกคนนี้อร่อยดีแย่งกินอร่อยดี อากาศดีวันนี้แต่ว่าวันนี้ขออยู่บ้านกับน้องทั้งวันนะไม่ไปไหน
ใช่แล้วก็พรุ่งนี้จะไปดูน้องเตะบอลกันไปดูว่าน้องเตะบอลเป็นไงบ้าง
แล้วทุกคนจะอยู่บ้านหมด อืม
การเล่นการเล่นดีแค่ไหน
ทำไมก็มา นี่ถ้าอร่อยจริงต้องยกงี้ทำไม บ้านพี่อะ อยากอะไรที่หิวจริงอะ อืม อืมเอาพี่ อะไร
อะไรมาสำลัก
น้องทำมาน้องทำมาร้องไห้เหรอ เราร้องไห้เลยแบบคิดถึงพ่อหรือเปล่า
น้ำมูกไหลแล้ว
กินแล้วพี่ไม่กินละ
น้องร้องทำไมน้องร้อง
กินได้กินได้ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรไม่ไหวก็
พี่คนเดียวให้น้องให้น้องพักก่อนเพราะว่าน้องทุกคนน้องคิดถึงพ่ออยู่ทุกคนนะ
พักก่อนนะพักไม่ไหวพักก่อนร้องไห้ร้องไห้
พยายามให้น้องนั่งทำทำอันนี้มันทำทำทำตั้งสติก่อน
เมื่อกี้น้องก็แบบอยู่ก็เห็นภาพพ่อลอยขึ้นมาลอยเห็นภาพพ่อขึ้นมา
แล้วก็ลองร้องไห้น้ำตาไหลออกมาสำลัก
แล้วก็เห็นภาพที่น้องแบบเอาไม้ แทงพ่อตัวเอง
ปักไปที่หน้าอกเนาะพ่อมัน
เล็กพี่ใหญ่ครับ
อืม
พี่ต้องช่วยผมจัดการไอ้สมิงด้วยนะครับ
ไม่ต้องกลัว
เออไม่ต้องห่วงหรอกพี่จะช่วยเต็มที่แล้วแต่ตอนเนี้ยเราต้องตั้งสติแล้วก็
พี่รับปากรับปาก
ต้อง จิตแข็งไว้ก่อน เพราะถ้ายังเป็นแบบเนี้ยเราเข้าป่าไม่ได้หรอกเราทำให้เราเสียสติ
อ่ะน้ำดื่มมาเลย เดี๋ยวเราจะช่วยกันให้ได้ อาจจะไม่เร็ว ก็ไม่ช้าเกินไป เพราะว่าเราต้องมีการวางแผนแล้วก็เราต้องฝึกวิชาในการ
ไม่ต้องกลัวพวกพี่จัดการให้แล้วพี่จัดการให้เต็มที่เลย
ที่จะตามล่ามันก่อน อย่างที่บอกอย่างแรกคือพรานทหารที่เราต้องการจะเรียนรู้วิชาจากเขาเขาทำยังไงให้สมิงมันกลัวเขาสมิงมันไม่กล้าต่อกรกับเขา
อืม
มี วิชาแบบไหนมีคาถาอะไรที่จะต้องรับรู้จากพรานทหาร
ใช่
มันจะดีมากถ้าเราได้รับรู้วิชาจุดนั้นมา โอเคปะเราสู้เลยสู้ไปด้วยกัน เราผ่านไปจุดนี้แล้วก็ผ่านจุดหนึ่งไปพร้อมๆกัน จะไม่ทิ้งกันโอเคป่ะ
ไม่ต้องเครียด
เราจะไปตามหาพรานหารกันแล้วก็ จะถามน้องชายพี่อีกทีอีกกิจอะว่ามันมีวิธีที่จะให้เราไปหาพรานหารยังไงบ้าง
อันดับแรกมึงต้องต้นไม้ต้องต้องบอกต้องแบบเลิกรู้สึกผิดก่อน
อืม
ถ้ายังเลิกรู้สึกผิดไม่ได้มันทำให้ยังหลอนอยู่
โอเคป่ะเราเข้มแข็งก่อนอันดับแรกต้องลืมเรื่องที่ผ่านมาไม่บอกให้ลืมเด็ดขาดหรือว่าไงค่อยๆลืมไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่พี่ให้ต้นไม้เข้มแข็งไวๆถ้ายังต้นไม้อ่อนแอเงี้ยต้นไม้สู้ไม่ไหวหรอกต้นไม้ก็โดนสมิงเล่นงานกลับอยู่ดีโอเคป่ะ โซ่ปึ๊บ ทำงี้ สู้ป่ะ โอเคเอาทุกคน พักผ่อนกันทุกคนเดี๋ยวมีโอกาสผมจะ พาน้องไปหาพันหาให้ได้ฝากฝากพี่ เอฟ ซี ให้กำลังใจน้องทีคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวพาน้องเข้าไปอ่าน กดไลค์กดแชร์ทีทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้พี่ดูว่าวันที่เราไปหาพันฐานเราจะไปกันเมื่อไหร่ยังไงพี่ๆไป